หมอปานรวม 5 ข้อต้องรู้กับเจ้าสกอตติชโฟลด์นิสัยโรคประจำพันธุ์การดูแลเป็นพิเศษ ใครกำลังจะเลี้ยง หยุดดูก่อน
น้องแมวพันธุ์สกอตติชโฟลด์นะคะ เพื่อนๆคงรู้จักกันดี เพราะว่าเป็นแมวยอดนิยมเลย น้องมีความน่ารักอ่อนหวาน แล้วก็จุดเด่นสำคัญคือหูพับนั่นเองค่ะ แต่รู้หรือไม่น้องแมวสกอตติชโฟลด์เนี่ยไม่ใช่ทุกบ้านจะสามารถเลี้ยงกันได้นะคะ น้องเขาก็มีปัญหาบางอย่างที่เพื่อนๆควรรู้กันไว้นั่นเอง วันนี้หมอป่านจะเล่าให้ฟังค่ะ ข้อที่ 1 ลักษณะต่างๆ น้องแมวสกอตติชโฟลด์เนี่ยเป็นแมวขนาดกลาง รูปร่างกระทัดรัด ใบหูเล็ก ตากลมโต หัวกลมแล้วก็คอสั้นค่ะ ดูรวมๆแล้วคล้ายนกฮูกนะคะ ข้อ 2 นิสัยเป็นยังไง น้องเป็นแมวที่ฉลาด active ติดเจ้าของมากๆเลย ชอบเข้าสังคม อยากมีส่วนร่วมกับทุกคน เข้ากับเด็กๆได้ดี ไม่ดุร้ายแล้วก็ไม่ก้าวร้าวค่ะ ฉะนั้นถ้าใครอยากเลี้ยงน้องควรมีเวลาให้กับน้องนะคะ อย่าให้น้องอยู่บ้านคนเดียว ไม่งั้นเดี๋ยวน้องจะเหงาและเครียดได้ค่ะ 3. สุขภาพและโรคประจำพันธุ์ค่ะ โรคประจำพันธุ์ของสกอตติชโฟลด์นะคะ ก็จะมีโรคข้อเสื่อมที่ข้อเท้าแล้วก็ข้อเข่า โรคหัวใจ เช่น โรคหัวใจโต กล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง เป็นโรคที่พบบ่อยในสายพันธุ์นี้นะคะ แนะนำตรวจสุขภาพทุก 6 เดือน เพราะว่าโรคหัวใจมักจะไม่แสดงอาการ เมื่อแสดงอาการแล้วคือน้องเขารุนแรงแล้วนั่นเองนะคะ อันนี้สำคัญเลยนะคะ ช่องหูอักเสบ น้องสกอตติชโฟลด์เนี่ยเขาจะมีหูพับ จะทำให้หูเขาอับชื้นแล้วก็อักเสบได้ง่ายค่ะ ก็แนะนำเพื่อนๆทำความสะอาดน้องสัปดาห์ละครั้งนะคะ 4. การให้อาหารที่ดีและเหมาะสม น้องพันธุ์นี้ไม่ได้แตกต่างอะไรจากน้องพันธุ์อื่นๆ ที่ต้องได้รับโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามิน เกลือแร่อย่างครบถ้วนเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ แนะนำอาหารเม็ด อาหารเปียก อาหารเฉพาะสำหรับแมวสูตรที่ตรงกับช่วงวัยของน้องๆ โดยให้ในปริมาณที่เหมาะสมอย่าให้น้องอ้วนเกินไปนะคะ โดยปริมาณแคลอรี่ที่แนะนำต่อวันของน้องคือ 60-80 กิโลแคลอรี่ต่อน้ำหนัก 1 กิโลค่ะ ปรับเพิ่มลดได้เลยตามความเหมาะสมนะคะ ดูว่าน้องใช้พลังงานเยอะแค่ไหนก็ปรับได้เลยค่ะ ข้อที่ 5 เรื่องที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ น้องสกอตติชเนี่ยจะมีทั้งขนยาวแล้วก็ขนสั้นนะคะ น้องที่ขนยาวเนี่ยควรแปรงขนทุกวัน น้องที่ขนสั้นเนี่ยควรแปรงขนอย่างน้อยสัปดาห์ละ 1 ครั้งนะคะ และเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ คือการทำความสะอาดหู โดยใช้น้ำยาล้างหูสำหรับสัตว์เท่านั้น ห้ามใช้แอลกอฮอล์ ห้ามใช้น้ำเกลือล้างแผลเด็ดขาด ให้ใช้น้ำยาล้างหูสำหรับสัตว์เท่านั้น เทลงไปในหูให้ทั่วรูหู จากนั้นใช้นิ้วคลึงบริเวณกกหูประมาณ 15-20 วินาทีค่ะ ให้น้ำยามันละลายสิ่งสกปรกในรูหูออกให้หมด แล้วปล่อยให้น้องสะบัดหัวเพื่อสลัดน้ำยาออก เสร็จแล้วใช้ผ้าสะอาดซับบริเวณหูและรอบหูทำอย่างน้อย 1 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ ข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะ ควรพาน้องตรวจสุขภาพทุกๆ 6 เดือนค่ะ เน้นที่เรื่องข้อต่อแล้วก็โรคหัวใจนะคะ ท้ายนี้นะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเลี้ยงแมวสายพันธุ์ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นแมวฟาร์ม น้องแมวจร ก็ควรให้ความรักความใส่ใจ แล้วก็พาน้องไปตรวจสุขภาพบ่อยๆนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ส่งต่อความรู้นี้ออกไปให้กว้างๆเลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเลิฟสัตว์สัตว์ทุกช่องทางด้วยค่ะ ทั้งเพจ Facebook TikTok YouTube แล้วก็ Threads นะคะ ถ้าใครอยากปรึกษาหมอป่านก็สามารถเมนไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหมอไปพูดคุยด้วย หรือว่าถ้าใครอยากปรึกษาแบบละเอียดเลยก็ทักไปที่ LINE @lovesatsat ค่ะ @lovesatsat ค่ะ วันนี้หมอป่านลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย